จะกลับยังไงวะเนี่ย มันเดิน เดินตามแจเลย แพนด้า เดินอ้อมดูนามันก็เดินตามเนี่ย เออ <laughs> เดินชมนาไปก่อนบรรยากาศตอนเช้าๆ ฝนตกเมื่อคืนก็น้ำขึ้นนะ น้ำขึ้นพอประมาณ แต่ก็ยังไม่เต็มนา นี่ ยังเหลืออีกครับ ตกอีกสักสองสามวันน่าจะเต็ม อ้อยก็ได้น้ำก็กำลังพุ่งนะครับ อ้อย อ้อยตอ ตัวนี้ ดูอ้อยตอข้างหลังก็ขึ้นสูงอยู่ สูงเกือบเท่าเท่าอ้อยปลูกเลยนะข้างหลังเนี่ย โอ้ สังเกตดูตรงไหนที่เป็นเนินอ้อยจะงาม แสดงว่าอ้อยไม่ชอบน้ำขัง เดี๋ยวปีหน้าต้องหาวิธี วิธีทำร่องระบายน้ำ ก็มี ช่วงไหนที่ลุ่มๆน้ำขังอ้อยจะไม่ค่อยงาม ก็ถือว่าลอกใบแล้วมันก็พุ่งเยอะอยู่นะเนี่ย อ้อย พอลอกกาบออกอ้อยสูงขึ้นเยอะเลย น่าได้สักเมตรกว่าแล้วลำมัน เมตรยี่ถึงเมตรห้าแล้ว ได้อยู่ ก็ขึ้นเยอะกว่าเก่าเยอะ นี่ ดูหมาดิว่าจะล่อล่อหมาเดิน เดินหลอกหมาหมาก็เดินตามทุกฝีก้าวเลย แล้วจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ย เออ โอ้ย เดินอ้อมไปอ้อมมามันก็ตาม <laughs> ตามติด <laughs> จะตามไปไหนแพนด้า เอ้ย ตามติดตลอดทางเลย ดูหญ้า หญ้าหวานนะ อิสราเอลปลูกไว้ กำลังแตกเลย ปลูกไว้ช่วงหน้าแล้งไม่มีน้ำนะครับ น้ำไม่มี ตายไปเยอะ ขึ้นก็ไม่กี่ต้นนะครับ แสดงว่าหญ้าตัวนี้ต้องการน้ำ ต้องหาน้ำมาใส่ ก็มีช่วงนี้น้ำขังข้าวอยู่นะ ฝนตกเมื่อคืนนี้ ข้าวกำลัง กำลังจะงามเลยแถบนี้ ตรงที่มีน้ำข้าวก็จะงามหน่อย ตรงไหนไม่มีข้าวก็จะเหี้ยนๆนะสังเกต ก็มีตรงนั้นนะครับ ที่มันเป็นดอนข้าวจะไม่ค่อยงาม ริมริมสังเกตว่าข้าวจะงามเนื่องจากเราลอกดินขึ้นมานะมันจะเป็นร่อง เวลาน้ำมันโดนฝนแล้วมันจะยุบไปมันก็เลยน้ำจะขัง ข้าวเลยงาม อันนี้ก็หญ้าหวานเรา หญ้าหวานหรือหญ้าเนเปียวะเนี่ย เนเปียนี่หว่า ปกติปลูกหญ้าหวานทำไมมันเป็นหญ้าเนเปียวะเนี่ย นี่ นี่หญ้า แถวริมจะเป็นเนเปียนะครับ ทางทางนาจะเป็นหญ้าหวาน หญ้าหวานอิสราเอลปลูกไว้เลี้ยงวัว นี่ริมคะนาทางนี้ ยาวไปสุดคะนาเลยครับ เดี๋ยวเราจะรอให้หญ้าหวานขึ้นเยอะๆก่อนนะ เราจะตัดออกมาทำพันธุ์แล้วก็จะมาปักตามคะนาอีกขยายนะขยายพันธุ์ ที่เราทำคะนาใหญ่ไว้เพื่อเพื่อไว้ปลูกหญ้านะครับ จะได้ใช้ประโยชน์ทุกตารางนิ้วให้คุ้มค่านะครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวรอหญ้าตัวนี้ก่อนครับ เนื่องจากเราสั่งมาหญ้าหวานเราสั่งมาพันห้าแต่ว่าปลูกไปไม่เท่าไหร่นะครับ ก็รอปั้นคะนาอยู่ รอไปรอมาตอนนี้หญ้าไอ้พันหญ้ามันเน่าก่อนเลยครับ ก็เลยไม่พอปลูก เดี๋ยวเรารอขยายพันธุ์เอานะครับ เดี๋ยวรอชุดนี้ ชุดที่มันขึ้นเนี่ย ตามหัวคะนาแล้วเวลาเราตัดแล้วก็จะค่อยเอามาขยายเอา ซื้อก็เปลืองเงินนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็เดินหลอกหมาไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เอาหมามาปล่อยนาไว้เมื่อวานนี้ ตอนนี้มันร้องอยากกลับเหมือนคนนะครับ เหมือนคน เหมือนคนเอาลูกมาปล่อยไว้บ้านนอกนะครับ เวลาพ่อแม่จะกลับ มันก็จะวิ่งตาม คล้ายๆคนเนี่ย ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านนะกลับไม่ได้ครับ หมามันเดินตาม แล้วเราขี่รถมันก็วิ่งตาม กลัวมันจะหลงไปทางอื่น นี่ก็เดินหลอกหมาไปเรื่อยๆก่อน แต่มันก็ยังตามอยู่นะเนี่ย แพนด้าเนี่ย ตัวขาวไม่เท่าไหร่ ตัวขาวมันอยู่นี่อยู่แล้วนะ มันมีเพื่อนอยู่ ตัวขาวสองตัวมันอยู่นาอยู่แล้ว อันนี้ก็ดูบรรยากาศนาข้างๆนะครับ เห็นไหมครับ ข้างหลังเขาเลี้ยงเป็ดอยู่ แล้วก็มีมีบ่อปลาอยู่ตรงนู้น นาข้างๆก็ข้าวก็งามดีเหมือนกันนะครับ เพราะน้ำมันขัง นาเราตรงที่น้ำขังก็มันก็งามนะครับ ตรงนี้กำลังกำลังขึ้นกำลังขึ้น แต่ว่าตรงนู้นน้ำไม่ขังครับ เนื่องจากตอนปรับเนี่ย เราปรับเสมอนะครับ แต่ว่าไอ้ตามริมคันคันนาเนี่ยครับ เราขุดขุดเอาล้วงเอาดินข้างล่างขึ้นมาโปะคัน แล้วเราค่อยค่อยเฉลี่ยดินกบ ตอนนี้พอมันโดนน้ำมันเลยทรุด มันเลยกลายเป็นต่ำกว่า ต่ำกว่าตรงกลางครับ ตรงกลางมันไม่ทรุด เนื่องจากเราไม่ได้ขุด เนี่ย เราขุดเอาหินขึ้นมาปั้นคันเนี่ยครับ คันนานะครับ เรียกว่าเป็นคันนาทองคำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทยอยหาอะไรมาปลูกบนคันนาอีกทีครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่ค่อยว่างนะครับ ก็ว่าจะกลับไปซ่อมรถอีก ตอนนี้กำลังหลอกหมาอยู่ ก็ดูสังเกตอ้อยตรงนี้ครับ สูงอยู่เนี่ย ช่วงนี้สูงประมาณสองเมตรแล้วครับ อ้อยตอ ได้ฝนเข้าไปแล้วก็ ช่วงเราสางใบก็ช่วยได้เยอะนะ สางใบ สางใบแล้วอ้อยพุ่งขึ้นเยอะเลย แต่ก่อนมันน่าจะประมาณเมตรหน่อยๆ พอเราสางใบแล้ว มันพุ่งมาอีกสองเมตรแล้วเนี่ย โอ้ เห็นไหมครับ สูงเยอะเลย ท่วมหัว กว่าจะถึงเวลาตัดก็น่าจะร่วมสามเมตรอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงต่ำๆน่าจะสองเมตร ก็น่าจะได้สัก ยี่สิบกว่าตัน สามสิบตันน่าจะได้ ประมาณสี่ไร่กว่าครับตรงนี้ ที่มันหกไร่ครับ แต่มัน ข้างหลังมันเป็นหญ้าซะ ไร่กว่า แล้วก็ มันเป็นอ้อยขาวสังเกตมีอ้อยขาวอยู่ นี่ อ้อยขาวกินไปเกือบครึ่งนะครับ แล้วก็ฉีดยาทิ้ง เดี๋ยวนา เดี๋ยวรอแรงเราจะมาแก้ไขใหม่ครับ จะเฉลี่ยกบไอ้จุดที่มันซุดนาจะได้เท่ากันนะครับ ตอนนี้ก็ลูกสาวเรียกแล้วนู่น ลูกสาวจะกลับบ้าน แต่ว่าหมามันเกาะติดแจเลย กลับยังไม่ได้ครับตอนนี้ หมามันวิ่งตามนะครับ อุตส่าห์เอาข้าวมาให้กินแล้วมันกินข้าวอยู่มันยังวิ่งตามเลย มันไม่สนใจข้าวเลยอะ <laughs> มันอยากกลับบ้านนะ <laughs> แต่เราต้องเอามาปล่อยเนื่องจากว่าอยู่บ้านมันใกล้ถนนนะครับ ใกล้ถนนแล้วตอนนี้รถมันเยอะนะครับ รถมันจะเหยียบตายนะครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่มามาปล่อยมันจะตายนะครับ มาปล่อยนาก็มีพ่อตานอนเฝ้าอยู่ พ่อตาก็อยู่ตลอดนะครับ ก็เขานอนเฝ้าปลาอยู่นะครับ มองข้างหลังก็จะเห็นนี่ครับแผงโซลาร์เซลล์ของเรา ก็อยู่นี่ประมาณนี้ มันมีเพื่อนเล่นมาอีกตัวนึงแล้ว มันไม่เผลอสักทีเดิน ถ้ามันเผลอแล้วก็หลอยกลับได้ ก็
หยุดถ่ายคลิป
ดูลูกสาวดิลูกสาวอยู่เฉียงหน้า ก็ดูแปลงผัก หลอกหมาไปเรื่อยๆก่อน
ว่า
อันนี้รถไถน้อยเราไว้เข้าร่องอ้อยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวรอ
หยุดถ่ายคลิป
หา กำลังหาที่ขยายปลูกอ้อยเพิ่มนะเพราะเรามีเครื่องจักรในการทำนะครับ ลูกสาวก็นอนเปลสบายเลย
อ่า
โอ้ เนี่ยน้องขวัญนะครับกำลังนอนเปลอยู่
กลับบ้าน
โอ้เดินมาถึงนี้ก็เย็นดีนะครับ
กลับบ้าน
เพราะว่าอยู่ริมสระ เวลาลมพัดมาพัดมาจะพัดมาทางนี้นะครับ พัดมานี่ก็ผ่านสระมา อยู่จุดนี้ก็จะเย็นสบายนะครับ เนี่ยหมามันตามติดตลอดเลยนะครับ
หยุดอธิบาย
ตามติดแจเลย จะหลอยกลับก็หลอยกลับไม่ได้ทำยังไงล่ะตอนนี้ เดี๋ยวหาผมหาวิธีหลอกหมาก่อนนะครับ
เรียกคนมา